ความกลัวมันไม่ผิด แต่ยังไงซะก็ต้องก้าวข้ามผ่านไปให้ได้
ศาสตราจารย์ฮัมเพลงเหรอคะ
ไม่ใช่ฉันนะ
ในรถเสียงอะไรอะ
ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ไหนลองเล่าเรื่องแมงมุมของเธอให้ฉันฟังอีกได้ไหม หรือว่าจบแค่นั้นเอง
มีแค่นั้นค่ะ แต่เพราะว่าหนูสะบัดมือแล้วมันก็หายไปเลยแล้วหนูก็หามันไม่เจอเลยค่ะในบ้าน แต่มีสิ่งหนึ่งที่หนูกลัวรองลงมาจากแมงมุมคือเสียงฟ้าผ่าค่ะ
เสียงฟ้าผ่า
ใช่
อยู่ที่นี่เธอต้องเจอกับมันบ่อยเลยล่ะ
หนูพอจัดการกับมันได้ค่ะแต่แมงมุมไม่
ก็อย่างที่ฉันพูดไปเมื่อสักครู่ ยังไงเธอก็ต้องก้าวข้ามผ่านไปให้ได้นะ
หนูจะพยายามก้าวค่ะแต่ไม่น่าผ่านเรื่องแมงมุม
ถ้าฉันลองตั้งคำถามกับเธอขึ้นมาสักคำถามหนึ่ง เธอจะตอบฉันได้หรือเปล่า
ศาสตราจารย์ลองตั้งมาก่อนก็ได้ค่ะเผื่อหนูตอบได้
ถ้าวันหนึ่งเธอไปกับเพื่อนกลุ่มใหญ่ แต่เธออยู่หลังท้าย แล้วเพื่อนเธอบอกว่า ข้างหน้ามีแมงมุม เธอจะรู้สึกยังไง
หนูวกกลับทันทีค่ะพร้อมกับดื่มน้ำยาที่มันสามารถเพิ่มพละกำลังเราได้และรีบวิ่งกลับปราสาทค่ะ
แล้วทำไมเธอไม่เลือกสะบิดตา แล้ววิ่งไปพร้อมกับเพื่อนนะ
หนูมีอีกวิธีหนึ่งค่ะ ให้เพื่อนทำให้หนูสลบแล้วอุ้มหนูผ่านแมงมุมไปค่ะ
แล้วทำไมต้องทำให้สลบด้วยซ้ำ จริงๆมันไม่ต้องทำให้สลบด้วยซ้ำนะ
ไม่อยาก ไม่อยากเห็นขามันค่ะ
เธอก็แค่หลับตา ฉันว่ามันน่าจะโอเคหรือเปล่า
เพื่อนหนูชอบหลอกค่ะว่ามันไม่มีแล้วแต่ความจริงคืออยู่ตรงหน้า
อือฮึ ไม่รู้สิ ที่นี่มันยังไงก็ต้องเจอ ยังไงก็ต้องมี ยังไงก็ต้องเห็น ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวันใดวันหนึ่งเธอจะท้อขึ้นมาหรือเปล่า
ที่นี่มีสอนเรื่องความกลัวไหมคะแบบว่าขจัดกับความกลัวตัวเอง
ถามว่ามีโดยตรงไหม ฉันก็ตอบได้เต็มปากว่าไม่มี แต่ใน รายวิชาต่างๆ ก็จะสอดแทรกข้อมูลข้างนอก หรือ ข้อมูลต่างๆนานาที่เกี่ยวกับวิชานั้นๆได้ มันไม่จำเป็นต้องสอนตรงตัวตรงวิชา อย่างวิชาของฉัน เสน่ห์และศิลปะการต่อสู้ ศิลปะการต่อสู้บางทีแล้ว มันก็ต่อสู้กับอะไรหลายๆอย่าง ต่อสู้ความกลัวในใจ ต่อสู้กับสิ่งภัยอันตรายที่เรามองไม่เห็น หรือแม้กระทั่งต่อสู้กับตัวเอง อีกอย่างหนึ่งคำว่าเสน่ห์ คำว่าเสน่ห์ของเธอ เธอตีความหมายคำว่าเสน่ห์ว่ายังไง
การพูดคุยหรือเปล่าคะเพราะว่า การพูดคุยและการมองหน้าคนที่สื่อสารด้วยน่าจะเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งในการคุยกัน
อย่างที่ฉันบอกแหละมันก็จริงๆแล้ววิชาของฉันมันก็เป็นวิชาที่ปลายเปิดหมายความว่า ไม่มีถูกและไม่มีผิด เราสามารถมาปรับจูนกันได้ ใครรู้แบบไหนก็เอามาแชร์กันและกัน ก็ถ้าปีหนึ่งอย่างเธอน่าจะเรียนวิชาของฉัน
แต่เรื่อง
ในคืนวันศุกร์สินะ
เหมือนจะใช่ค่ะถ้าตามตาราง
เมื่อที่เธอกำลังจะพูดอะไรนะ
แต่ถ้าศาสตราจารย์บอกว่าให้หนูไปเจรจากับแมงมุมที่พูดได้อยู่ใต้น้ำหนูคงไม่ค่ะ
ฉันก็ไม่อยากคุยไม่อยากเจรจาเหมือนกันนะไม่รู้สิแต่ถ้าต้องเจรจาจริงๆเพื่อช่วยอะไรบางอย่างหรือแม้แต่ช่วยพวกเธอเด็ก Durmstrang ทั้งหลาย ฉันก็ยินดีและเต็มใจถึงแม้สิ่งนั้นจะเปลี่ยนจากแมงมุม กลายเป็นตะขาบ ที่นอนหงายท้องก็ตามนะ